อ้อยจิระวดีอัปเดตสุขภาพคุณยายมารศรีวัยหนึ่งร้อยสามปีหลังเจอพิษโควิดรักษาหายแล้วแต่เดินไม่ได้เริ่มหลงหลงลืมลืมจำลูกไม่ได้รับกังวลเรื่องติดเชื้อหลังจากที่ดาราอาวุโสและศิลปินแห่งชาติคุณยายมารศรีอิสรางกูลณอยุธยาวัยหนึ่งร้อยสามปีเข้ารักษาตัวจากการติดโควิดอยู่นานนับเดือนเมื่อปีหกห้าที่ผ่านมาจนกระทั่งหายดีกลับมาพักอยู่ที่บ้านล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่อ้อยจิระวดีอิสรางกูลณอยุธยาลูกสาวคุณยายมารศรีได้ให้สัมภาษณ์กับข่าวสดบันเทิงอัปเดตสุขภาพของคุณแม่อัปเดตสุขภาพคุณยายมารศรีตอนนี้ถามว่าแข็งแรงไหมก็แข็งแรงแต่ว่าคนแก่อายุหนึ่งร้อยสามตื่นมาก็จะเวียนศีรษะหมอบอกว่าเป็นโรคปกติตื่นมาเขาก็ออกกำลังกายก่อนทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงยังอ้อนลูกเหมือนเดิมอ้อนเหมือนเดิมค่ะบางวันก็จำไม่ได้ว่านี่คือใครบางทีอยู่บ้านเดียวกันแต่เราไม่ได้เข้าไปในห้องเราออกมาทำงานแล้วไม่ได้ใส่แมสพี่ก็เกาะกระจกดูแม่บางทีเขาก็จำไม่ได้เขาถามว่าใครใครเด็กก็บอกลูกคุณยายไงคะพี่อ้อยไงคะแม่ก็ขอกอดเราก็ได้แต่ทักทายฮัลโหลสวัสดีค่ะ อายุมากความจำก็ไม่ค่อยดีแล้วจริงๆความจำเขาดีมากจนกระทั่งเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่มีห้องพิเศษเป็นห้องรวมซึ่งคนแก่ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างๆตอนนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาโดนทิ้งแล้วเขาจะพูดทุกวันเลยว่าเขาโดนทิ้งไม่มีใครสนใจเขาแล้วกลางคืนเขาจะโดนมัดมือมัดเท้าปกติคนแก่เขากลัวว่าจะตกเขาก็เลยมีความรู้สึกกดดันเกือบเดือนพอได้ขึ้นห้องเดี่ยวแล้วก็ค่อยๆเริ่มฟื้นกันใหม่เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยที่กังวลตรงนี้คนแก่ทุกคนเวลาที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆเขาจะคิดมากเหมือนกับไม่มีใครรักเขา มันเลยทำให้สุขภาพจิตแย่ไปเลย ตอนนี้กลับมาเดินได้ไหม เดินไม่ได้มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่โควิด เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเดือนกว่า หมอบอกต้องกายภาพตอนนี้ก็กายภาพขาเริ่มยกขึ้นได้ แต่ยืนยังไม่ได้ต้องให้คนอุ้ม ตอนนี้ก็อุ้มกันทุกวันค่ะ เพราะนอนนานถึงขยับแล้วก็ตาม แต่ไม่ได้เดินตอนอยู่โรงพยาบาล มันจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ไม่ได้ล้มทุกวันนี้พี่ก็ยังกลัวล้มอยู่ เพราะว่าเด็กลูกสาวชาวพม่าเขาตัวเล็กแล้วอุ้มแม่ อุ้มทุกวันเราต้องคอยบอกระวังนะลูก ไม่ต้องอุ้มนานเขาน่ารักมาก ลูกสาวชาวพม่าดีมากๆ เขาทำเหมือนพี่ทุกอย่าง แม่มีความสุขมากอยู่กับเขาแม่รักเขามาก เขาดูแลแม่อยู่กับแม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนนี้อยู่กับพี่มาสิบกว่าปีแล้วดูแลแม่มาห้าปี ตอนที่แม่เป็นโควิดเขาไปเฝ้าจะเห็นว่าแม่ทรมานแค่ไหนตอนเสียบสายที่จมูก ตอนกลับมาบ้านเขาไม่ให้ใครเข้าเลย พี่เองก็ไม่ให้เข้าโดนดุด้วยไม่ให้พี่อ้อยเข้า เรารู้ว่าเขารักแม่เราพี่มีบุญได้เด็กที่เขาดีกับเราเด็กบ้านพี่พี่ไม่เรียกว่าคนใช้ ทุกคนคือลูกพี่คือครอบครัวของเราอยู่กันแบบครอบครัวแล้วเขาก็อยู่กับเราเป็นสิบปี เขารักเราเป็นห่วงเรา สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้ สุขภาพที่ห่วงแค่ว่าคนแก่บางทีไม่แน่นอนเรื่องการติดเชื้อหมอบอกว่าผู้สูงอายุมีโอกาสติดเชื้อทางเดินปัสสาวะง่ายที่สุดพี่ก็เลยกำชับเด็กว่าต้องระวังเมื่อก่อนแพมเพิร์สฉี่สองครั้งเปลี่ยนแต่ตอนนี้ฉี่เมื่อไหร่เปลี่ยนเมื่อนั้นมันก็ช่วยได้แล้วก็ต้องล้างตลอดต้องระวังเรื่องนี้เรื่องติดเชื้อกังวลเพราะตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะครั้งล่าสุดติดเชื้อทางเดินปัสสาวะตอนนี้หายแล้วสดชื่นทานได้เหมือนเดิมทานเก่งมากเวลาที่ลงคลิปคนตอบกลับมาเป็นห่วงคุณยายคุณยายน่ารักมากก็จะเอาไปให้เด็กดูแล้วเอาไปให้คุณยายดูเนี่ยเห็นไหมคะเขาบอกว่าคิดถึงคุณยายเป็นกำลังใจให้คุณยายแม่จะมีความสุขมากเขาจะพูดตลอดยังไม่ลืมยายเหรอขอบคุณทุกคนนะอ้อยก็เป็นตัวแทนคุณแม่กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจแม่กำลังใจทำให้คุณแม่พี่แข็งแรงแล้วยิ่งช่วงไม่สบายมีหลายคนไปบวชให้นะเขาไปถือศีลให้คุณแม่เป็นบุญคุณมากขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ